ก็เริ่มจากการไปตรวจร่างกายทุกอย่างปกติ ก็เลยบอกคุณหมอว่าเอ้ยผมไม่เคยคัดกรองเรื่องมะเร็งเลยสักอย่างหนึ่งผมก็เลยคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งลำไส้เออมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยผ่านไปด้วยดีพอเป็นมะเร็งลำไส้ส่องกล้องปุ๊บ เออคุณหมอพบว่าเป็นก้อนเนื้อที่ลำไส้ใหญ่ ผมฉัตรดนัยใจเพชรนะครับชื่อเล่นปูครับเริ่มต้นวิ่งเมื่อสองปีที่แล้วแล้วก็วิ่งมาสัปดาห์ละประมาณเออ สามถึงสี่ ครั้งครั้งละประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด กิโลบ้างแปดกิโลบ้างนะครับนะก็สม่ำเสมอมาตลอดสองปีเริ่มต้นเลยเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะวิ่งเพื่ออะไร แต่รู้ว่าร่างกายเราเริ่มเริ่มอายุมากขึ้น เริ่มที่จะ เอ่อถูกฟ้องด้วยอาการต่างๆของร่างกายกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อมันเริ่ม เริ่มตึงเดินนิดเดินหน่อยเริ่ม หัวใจเต้นเร็วนะครับก็เลยเข้ามาสู่วิธีการออกกำลังกายโดยการวิ่ง มีความสุขทุกครั้งที่ได้วิ่งมีความสุขทุกครั้งที่ที่ได้ได้สวมรองเท้าวิ่งผมวิ่งทุกที่ผมวิ่งหน้าปากซอยบ้าน เอ่อมีเวลาก็จะไปวิ่งในสวนบ้างคือมันมันเหมือนกับว่าเราวิ่งโดยอัตโนมัติแล้วก็ เออสมองไม่ต้องคิดอะไร วิ่งเพื่อวิ่งอย่างเดียววิ่งเพื่อแบบเออคุยกับร่างกายคุยกับความรู้สึกของตัวเองไปเรื่อยๆครับ วันแรกที่รู้ปุ๊บ เคลียร์ตัวเองก่อนเคลียร์ใจตัวเอง พอตัวเองเคลียร์แล้วว่าโอเคเราต้องเข้าสู่กระบวนการรักษา และต้องยอมรับให้ได้ก่อนว่าเราเป็นมะเร็งนะหลังจากนั้นเคลียร์ตัวเองเสร็จเรียบร้อยเคลียร์เรื่องครอบครัวครอบครัวรับรู้นะว่า เออพ่อเป็นมะเร็งแล้ว นะครับแต่ว่าเรื่องลูกเนี่ยก็ยังจะไม่บอกเขาเพราะว่าเขาไม่ควรที่จะรับรู้อะไรตัวนี้เพราะเขายังคิดอะไรไม่ได้นะครับแต่กับภรรยากับครอบครัวเนี่ยเราคุยกันแล้วก็ เตรียมพร้อมทุกอย่างเพื่อเข้าสู่กระบวนการรักษา เริ่มแรกเลยก็คือผ่าตัดลำไส้ใหญ่ออกไปนะครับแล้วก็เข้าสู่กระบวนการของการให้คีโมหมอก็จะบอกว่าเราจะเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นแต่สิ่งที่เราจะ ควรทำคือเตรียมตัว ว่าเดี๋ยวเราจะเจอ อะไรบ้างแล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจเพื่อที่จะรับกับมันให้ได้ หลังจากที่เป็นแล้วและทบทวนกลับไปเนี่ยเออเราจะรู้สึกเลยว่าเออ เราปวดท้องด้านซ้ายอยู่เรื่อยๆปวดเหมือนปวดรำคาญหนึ่งนะฮะแล้วก็อุจจาระ เออเป็นลำที่เล็กลง นะครับแล้วก็ เออถ่ายเหมือนไม่สุด ซึ่งพอย้อนกลับไปดูเนี่ยมันคืออาการของการเกิด ปัญหาที่ลำไส้ใหญ่ นั่นคืออาการที่หลังจากที่พบแล้วว่าเป็นมะเร็งแล้วเราย้อนกลับไปไปพิจารณาตัวเองนะครับ ร่างกายผม ถูกบอกจากคุณหมอว่าร่างกายผมแข็งแรงมาก ในอายุขนาดนี้แล้วก็ด้วยที่เป็น โรคร้ายแรงขนาดนี้และผมสามารถที่จะประคองร่างกายอยู่ได้นะครับ ผมยกผลประโยชน์ให้การออกกำลังกายและการวิ่ง ที่ผ่านมาสองปีเออเพื่อนผมบอกว่า มึงทำบางอย่างเพื่อบางอย่างแล้ววันนี้ นั่นคือสิ่งที่ผมนึกขึ้นได้ว่าอ๋อที่วิ่งมาสองปี ผมมาใช้เพื่อเพื่อวันนี้จริงๆเพื่อเพื่อดูแลร่างกายตัวเองให้อยู่รอด เพื่อที่จะรักษาโรคร้ายให้มันผ่านไปด้วยดี นั่นคือประโยชน์ของ ที่ผมวิ่งมาทุกวันนี้ครับ